อ่ะเดี๋ยว หนึ่งสอง เออ เรียบร้อย มือหัก <laughs> มือหัก
เอ้ยเกือบเต็มนะ
นี่ฉันทำให้ดู
เดี๋ยว
ให้อีกรอบหนึ่งอ่ะ
หนึ่ง สอง
ทำไม นี่อย่างนี้
เฮ้ย
แค่นั้น
โอ้ เดี๋ยวใคร
<laughs> ไม่ทัน
ไม่ไอ้นี่ไง
ถ่ายอยู่
เหมือนแต่เออ
เหมือนแตก
เออ เหมือนฉันทำแต่อ่ะ เออ เกาหลีจ้าไม่เอาได้ลงด้วยจีไว้
ไม่เห็นเหมือนโม้ไปเลยว่าไปเรียนมา
เออ